สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ ผมก็สิพามาเก็บผักบุ้งครับ ผักบุ้งรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่2ครับ แต่ว่า ความใหญ่ บ่ส่ำกันครับ <laughs> อันนี้เก็บพร้อมกันนะครับ อันนี้มันเป็นรุ่นที่2นะครับเนี่ย แต่ว่าเก็บพร้อมกัน แต่ว่า ทั้งพี่มันใหญ่กว่าครับ ทั้งพี่เพิ่งได้โตครับ <laughs> อาจสิบ่ได้หลายครับ อันนั้นก็ <coughs> เก็บไปวัง ก่อนหน้านี้ครับ บ่โดนปานใดกำลังขึ้นคือกัน มันเก็บผักกันเลยเนาะครับเนาะ เก็บผักในยามมื้อเช้าครับ นกกำลังฮ้องเลยแซวสะเลยครับ ปลูกอยู่ปลูกกินครับ ปลูกในกระถางครับ คือเก่า ช่วงนี้บ่ได้ไปไสเนาะ ก็กักตัวอยู่บ้านครับ ปลูกผักอยู่ผักกินครับ อิหยังที่ได้กินเร็วที่สุดก็คือนี่แหละครับ ผักบุ้งครับ <laughs> ได้กิน2เทื่อแล้วครับ ผักบุ้ง ได้กินรอบที่2แล้วครับ นี่ครับ งามบ่ครับ ใช้ได้อยู่ครับ ปลูกแบบอินทรีย์เด้อครับเด้อ บ่ได้ปลูกแบบ บ่ได้ใช้สารเคมีเด้ ใส่ปุ๋ยเฮ็ดเองนี่แหละครับ ปุ๋ยหมักเฮานี่แหละครับ วันนี้รุ่นต่อไปก็สิได้กินนี่ตัวนี้ครับ ซุมนี้ครับ ซุมนี้มันกำลังสิใหญ่อีก 2-3 มื้อก็ได้กินนี่ครับ ผมก็สิเอาแต่ ตัวงามๆไปก่อนเนาะ แค่นี้ก็พอแจ่วแล้วครับ <laughs> กินกับส้มตำ พออยู่ครับ ยิ่งเก็บยิ่งแตกครับ ผักบุ้ง แตกมาใหม่เรื่อยครับ นี่ครับ ได้บ่หลายครับ ได้แค่นี้ <laughs> ก็ถือว่า โอเคอยู่ครับเนาะ กำหนึ่งพอดี อันนี้ก็เป็นแตงไทยเนาะครับเนาะ แตงไทยปลูกในกระถางคือกันครับ มีแต่ดอกครับ บ่ทันติดลูกเลยครับ ผมบ่ฮู้ว่ามันสิติดยามใดครับลูก แต่ว่าดอกติดมาก่อนครับ นี่ครับ ดอกติดมาก่อนแล้ว ผมสังเกตว่า บ่ทันเป็นหน่วยครับ มีแต่ดอก เนี่ยครับดอก แต่เบิ่งว่ามาลุ้นกันอีกเทื่อนึงครับเนาะ ว่าเป็นจั่งใดแหน่ ว่ามันสิมีหน่วยผมกินบ่ <laughs> แต่ว่าก็งามอยู่เด้อครับนี่ ครับ งามอยู่ ปลูกแบบอินทรีย์ครับ ปุ๋ยเปยหยังก็บ่ได้ใส่ดอกครับ ใส่แต่น้ำหมัก น้ำหมักก็บ่ได้ใส่หลายดอก ใส่นิดๆหน่อยๆครับ ผมก็สิเบิ่งว่ามันสิเป็นหน่วยให้ผมกินยามใดครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้9ตามพ่อนี่เด้อครับเด้อ ไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ